สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กับดิฉันกนกวรรณเอ็นอ่อน หรือคุณส้มอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะรับฟังรับชมกันช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยค่ะ ช่องทางการรับฟังรับชมนะคะ FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์และทาง YouTube ช่องรายการ Vintage Hit Song สำหรับวันนี้ เราก็จะมีสาระดีๆ ที่จะมาเล่านะคะว่าทำไมต้องโยนไม้ขีดไฟให้เสือสมิงทำไมคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสงสัยไหมคะฉันก็สงสัยค่ะว่าทำไมนะต้องโยนไม้ขีดไฟให้เสือสมิงหรือว่าโยนไปแล้วเสือสมิงจะหนีเราหรือว่ามันเป็นการทำให้เสือสมิงกลัวเราเดี๋ยวค่อยกลับมารับฟังสาระดีๆนะคะช่วงนี้ของรายการมาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนาวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 จัดชุดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วมอบน้ำดื่มสะอาดเพื่อส่งมอบกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานบุคลากรทางการแพทย์และผู้ถูกกักตัวจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุเราะซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยกักตัวในศูนย์จำนวน 35 คนและบุคลากรทางการแพทย์ณศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด -19 ในชุมชนตำบลกุเราะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยโควิดหายป่วยเร็วๆนะคะมีกำลังใจในการกลับมาสู้ชีวิตต่อไปค่ะ